ช่วงนี้นะคะ เชื้อท้องเสียในเด็กเนี่ยระบาดเยอะมากเลยนะคะ โดยเฉพาะเจ้าตัวโนโรไวรัสนะคะ โนโรไวรัสเนี่ยก็จะเป็นไวรัสชนิดหนึ่งที่ฆ่าไม่ตายด้วยแอลกอฮอล์นะคะ จะต้องล้างมืออย่างเดียวเลย แล้วก็มันติดต่อผ่านทางแบบการที่เราหยิบเชื้อเข้าปากนะคะ เชื้อเข้าไปในปากลงไปในคอลงไปในกระเพาะลำไส้เล็ก แล้วก็ไปทำให้ลำไส้เล็กเราเนี่ยแหละค่ะมีปัญหาในการดูดซึมอาหารเนาะทำให้มันเจ๊งบงเลยค่ะ ก็ไม่สามารถดูดซึมอาหารได้ก็เหลือแต่น้ำค่ะ ดังนั้นก็จะทำให้มีอาการปวดท้องเป็นพักๆท้องอืดนะคะ แล้วก็ถ่ายเหลวทีหลังค่ะ อาจจะไม่ได้ถ่ายเหลววันแรกนะคะ อาจจะไปถ่ายเหลวทีนึงอาจจะ2วัน3วันมาแล้วนะคะ แต่ว่าเด่นคืออ้วกค่ะ อ้วกมาก อ้วกแบบเป็น10 รอบเลยค่ะ อ้วกจนแบบไม่มีแรงเลยค่ะ ดังนั้นโนโรเนี่ยเวลาอ้วกมากนี่ต้องนึกถึงโนโรไวรัสนะคะ จะรู้ว่าเป็นโนโรไวรัสก็ต้องเอาอุจจาระไปตรวจค่ะ ถึงจะทราบว่าเป็นโนโรไวรัสนะคะ แต่ว่าบางครั้งก็ตรวจไม่เจอค่ะ แต่อาการเหมือนเหมือนนะคะ การรักษาก็ต้องแบบตามอาการนะคะ ก็คือให้น้ำเกลือหยุดอาเจียนนะคะ แล้วเดี๋ยวหมอก็จะมีเทคนิคในการช่วยดูแลลูกที่บ้านเบื้องต้นก่อนนะคะ ถ้าลูกยังอาเจียนไม่มาก แต่ถ้าลูกอาเจียนมากนะคะ มาโรงพยาบาลดีกว่านะคะ เวลาลูกท้องเสียทำยังไงดีนะคะ แนะนำก่อนเลยนะคะ ก็คือต้องดูว่าลูกเนี่ยเราลูกไหวไหมนะคะ ก็คือถ้าถ่ายเยอะอาเจียนเยอะนะคะ พามาโรงพยาบาลก่อนเลยนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าสามารถดูแลเบื้องต้นที่บ้านได้นะคะ ลูกไม่ได้ซึมมากพอจะทานได้นะคะ ให้งดผักผลไม้น้ำผลไม้ไปก่อนนะคะ เพราะไม่งั้นจะทำให้มีน้ำตาลเข้าไปในลำไส้ยิ่งดึงน้ำออกมาทำให้ยิ่งท้องเสียค่ะ 2นะคะ งดนมวัวนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่านมวัวนะคะ มันมีน้ำตาลแลคโตสค่ะ เวลาที่เราท้องเสียมักจะเกิดจากเชื้อไวรัสนะคะ แล้วมันจะไปทำลายเซลล์เยื่อบุลำไส้ของเรานะคะทำให้เราเสียน้ำย่อยแลคเตสนะคะ ที่จะไปย่อยนมแลคโตสนั่นเองนะคะ พอเรากินนมแลคโตสเข้าไปมันย่อยไม่ได้นะคะ มันจะถูกแบคทีเรียนะคะ ไปย่อยมันนะคะ พอไปย่อยปุ๊บมันก็จะกลายเป็นกรดนะคะ พอเป็นกรดแล้วก็เป็นเรื่องของ น้ำที่มันแบบเหลือๆนะคะ มันก็จะทำให้เราถ่ายออกมานะคะ เป็นกรดออกมาด้วย ก็จะทำให้ก้นแดงได้ค่ะ ดังนั้นคือเขาเรียกว่าภาวะพร่องน้ำย่อยแลคเตสนั่นเองแบบชั่วคราวนะคะ งั้นงดนมวัวไปก่อน ถ้าอยากกินนมจริงๆนะคะ ให้ไปซื้อนมที่เป็นแลคโตสฟรีค่ะ หรือว่าถ้าเด็กที่กินนมแม่อยู่กินนมแม่ต่อได้ค่ะ หรือว่าถ้ากลุ่มที่เป็นนมถั่วเหลืองนะคะ ก็จะไม่มีน้ำตาลแลคโตสค่ะ ยิ่งถ้าเขียนว่าปราศจากน้ำตาลแลคโตสนี่ก็คือกินได้เลยค่ะ หลักการกินนะคะ ไม่ใช่ว่ากินแบบกูกินไปเลยลูกกินไปเลยกินเยอะๆเลยลูกไม่ได้นะคะ เพราะว่าลำไส้เจ๊งบงอยู่นะคะ ดังนั้นสิ่งที่ต้องทำนะคะ กินน้อยๆนะคะ บ่อยๆ น้อยๆ บ่อยๆ น้อยๆ บ่อยๆ หลักการนี้เลยนะคะ จะทำให้ลูกเนี่ยอาหารมันค่อยๆดูดซึม แล้วลูกก็จะได้มีพลังงานไปใช้ในตอนที่เจ็บป่วยด้วยนะคะ ข้อ3นะคะ ก็ดื่มน้ำเกลือแร่นะคะ เกลือแร่เนี่ยก็อาจจะชงแบบตามซองเลย แต่ส่วนใหญ่จะผสมน้ำ 240 ml เป็นน้ำต้มสุกนะคะ ที่ทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ จริงๆ หรือจะใช้น้ำแบบน้ำสะอาดเลยก็ได้ที่ดื่มนะคะ ก็เปิดขวดผสมได้เลยนะคะ หลักการกินเกลือแร่ก็คือให้จิบเหมือนกันนะคะ ทุกอย่างต้องจิบ ต้องกินน้อยๆบ่อยๆนะคะ ไม่กินเยอะ แล้วก็เวลาที่กินเนี่ยนะคะ ปกติเกลือแร่หลักการกินก็คือจะกินแบบทดแทน ที่มันถ่ายออกนะคะ เวลาเราถ่ายออกไปเนี่ยเราก็กินตามปริมาณที่ถ่าย แต่บางทีเราก็กะไม่ได้นะคะ เพราะบางทีลูกไปอึเนี่ยเราก็กะไม่ได้ สมมติก็ประมาณเอาแก้วนึงอย่างเงี้ยค่ะ ออกมาปูดเป็นน้ำเลย เป็นสักตวงได้สักแก้วนึงเนี่ย แล้วก็กินเกลือแร่แก้วนึง แต่ว่าไม่ได้กินแบบทีเดียวพรวดนะคะ ต้องค่อยๆจิบอยู่ดีค่ะ 4นะคะ ก็คือยาแก้อาเจียนค่ะ สมมติว่าถ้าลูกมีอาการคลื่นไส้อาเจียนร่วมด้วยนะคะ เบื้องต้นตัวแรกกินโมทีเลียมก่อนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโมทีเลียมน้ำหรือโมทีเลียมเม็ดนะคะ ก็สามารถซื้อให้ลูกทานได้ก่อนค่ะ ข้อ 5 นะคะ ถ้าลูกมีไข้นะคะ ถ่ายออกมามีมูกเลือดปนนะคะ อันนี้ไม่ต้องรอแล้วนะคะ มาโรงพยาบาลดีกว่าค่ะ เพราะว่ามันอาจจะเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียนะคะ แล้วทำให้ลูกมีการติดเชื้อในลำไส้นะคะ แล้วก็อาจจะต้องให้ยาฆ่าเชื้อด้วยค่ะ ข้อ 6 นะคะ ให้จับลูกแยกนะคะ กับคนในบ้านแยกห้องน้ำไปเลยนะคะ เพราะว่าเชื้อโรคนะคะ ส่วนใหญ่มันจะอยู่ในอุจจาระเราใช่ไหมคะ เวลาลูกไปเข้าห้องน้ำนะคะ เราใช้ร่วมกับคนอื่น คนอื่นก็มีโอกาสติดได้ค่ะ ข้อ 7 นะคะ การรักษาสุขอนามัยที่ดีนะคะ ก็คือการล้างมือนะคะ เพราะว่าเชื้อโรคนะคะ บางเชื้อนะคะ อย่างเช่นโนโรไวรัส หรือโรตาไวรัสนะคะ มันไม่สามารถฆ่าตายด้วยแอลกอฮอล์นะคะ คุณพ่อคุณแม่ ดังนั้นนะคะ ล้างมือให้บ่อยๆเลยนะคะ แล้วก็ล้างมือให้นานพอนะคะประมาณ 15 วินาทีนะคะ หลักการล้างมือนะคะ ข้อ 7 นะคะ อาหารที่ลูกกินได้นะคะ ก็จะเป็นอาหารอะไรก็ได้ที่มันย่อยง่ายๆค่ะ ดูดซึมง่ายๆ ไม่ต้องแบบ ใช้การย่อยยากนะคะ ก็คือน้ำซุปโจ๊กนะคะ เกี๊ยวน้ำนะคะ ก๋วยเตี๋ยวน้ำนะคะ แล้วก็ข้าวต้มหมูหยองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไก่หยองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ทานได้นะคะ แล้วก็ไข่นะคะ ก็ทานได้เหมือนกัน แต่ก็ไข่สุกนะคะ ไม่เอาไข่แบบสุกๆดิบๆเนาะ เอาให้สุกๆไปเลยนะคะ แล้วก็ทานน้อยๆนะคะ และบ่อยๆค่ะ หวังว่าคุณพ่อคุณแม่คงได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ แล้วก็ถ้าไม่ไหวนะคะ ก็อย่าฝืนตัวเองนะคะ มาโรงพยาบาลหาหมอดีที่สุดเลยค่ะ